ปีที่แล้วเราเจอกันนะคะสำหรับการเปิดงาน SEWA แอมพูโสมดำแล้วก็เปิดตัวพี่หนิงเป็น ซี อี โอ ร่วมของเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ย้อนเวลากลับไปนะคะ เราฉลองยอดขายนะคะหนึ่งปี
สองร้อยล้านบาท
เออ บวกบวก
ก็ขอบคุณทั้งคู่แหละหนิงต้องบอกว่าหนิงต้องขอบคุณทั้งคุณทั้งปุ๊กเพราะจริงๆอยู่กับหนิงเรียกได้ว่าเป็นสองคนที่อยู่ติดติดหนิงตลอดเวลาในทุกๆทุกสถานการณ์จริงๆอย่างน้อยๆก็ช่วยทำให้หนิงได้มีสตังค์ใช้ก็กราบขอบพระคุณไม่เจอแต่เรื่องแย่
ใช่ สถานการณ์ ไม่ แล้ววันนี้เราก็เลยถือโอกาสหลังจากที่แบบฉลองแล้วเนี่ยเราก็เลยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำร่วมกันอีกเราสามคนทำร่วมกันนะคะเป็นก้าวแรกของ SEWA เลยนั่นก็คืออาหารเสริมตัวแรกนั่นเอง
ๆใช่แล้ว
ตัวนี้ชื่อว่า
SEWA ULTRA MELAS SHOT คอนเซ็ปต์คือตราบใดที่คนไทยยังต้องเจอแดดแล้วมีปัญหาเรื่องฝ้า ตัวเนี้ยช็อตเดียวก็คือจะช่วยในเรื่องของหน้าเราจะออกไปท้าแดดได้ แล้วปัญหาฝ้าก็ไม่เป็นกังวลอีกต่อไป เพราะถ้าใช้ SEWA แอมพูโสมดำแล้ว แล้วใช้ SEWA ULTRA MELAS SHOT คู่กัน
ใช้ตัวนี้คู่กัน
และแน่นอนที่สุดเรายังมีตัวโสมอีก ซึ่งก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยอ่อนวัยอ่อนเยาว์ คือเรียกว่าวันเนี้ยขอเข้าแบบสวยจากภายในสู่ภายนอกเลย
ใช่ ตั้งใจใช่ไหมคะคุณปุ๊กตัวนี้
คือตัวเนี้ยพวกเราอะค่ะตั้งใจทำมากแล้วจริงๆตัวเนี้ยก่อนกว่าจะออกมาตัวนี้คือเรามีการเราเราคุยกันสามคนนะคะคือคุยตั้งแต่ก่อนเอ่อ
เป็นสองปีแล้วล่ะ
ใช่ก่อนเอ่อเป็นเอ่อ
ตั้งแต่ทำ SEWA แอมพูโสมดำ
ใช่แอมพูสมดำแล้วก็มาถึงตัวเนี้ยค่ะเพราะว่าเราได้คัดดาวตัวแบบตัวไม่ดีคัดตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็เชื่อไหมคะว่าพี่หนิงอะค่ะ
ลงทุน
คือเขาอะไม่ได้ทาเซรั่มไม่ได้ทาอะไรใดๆไม่ทาอาหารเสริมหยุดเลยทดลองเองจนกว่าจะเป็นเป็นตัวเนี้ยคือเราได้ออกมาแล้วตัวเนี้ยคือรู้สึก
หนึ่งเดือน ใช่ อันนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ออกมาแล้วก็เป็นสกินแคร์แล้วก็เป็นอาหารเสริมตัวแรกของพวกเราคือดีใจมากค่ะ
ใช่อันนี้ต้องต้องให้เครดิตเลยเพราะว่าพี่หนิงบอกว่าต้องทดลองด้วยตัวเองโดยการที่แบบไม่ทาครีมเลยหนึ่งเดือนไม่ทา SEWA ด้วยนะจ๊ะบอกว่านี่ขอไม่ทาอะไรเลยขอแบบ
ไม่
ใช่
ผิวแบบไม่ได้เลยแล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวแต่เป็นไงคะวุ้นเส้นทักว่า
คือ คุณคือเอาว่าแทบทุกคนเจอหนิงช่วงหลังๆก็จะถามว่าอันนี้อันนี้คือขำๆไม่ดราม่านะอันนี้คือขำๆไม่ดราม่าบอกว่าเออพอโสดแล้วสวยเนอะอะไรอย่างเงี้ยหนิงบอกคือข้างใน
อย่าบอกนะว่าใช้อะไร
ข้างในอยากจะบอกว่าเปล่าหรอกไม่ใช่โสดแล้วสวยค่ะจริงๆอ่ะสวยเพราะว่าใช้ SEWA ULTRA MELAS SHOT
ทำไมถึงมาทำเป็นอาหารเสริมเพราะแต่ก่อนเราจะไปทานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือก
จริงๆจริงๆเรา
เพราะว่า
อะไร
เพราะว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ยเราทำตอบโจทย์ลูกค้าค่ะลูกค้าบอกว่าเออทาแล้วแล้วอยากแบบทานด้วยมีไหม
อยากให้ทำ
ขอภายใน
เรียกร้องใช
ไม่ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบถ้าอยากสวยเนี่ยบางทีบำรุงผิวอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็
่
ค่ะ
จะมีบางคนที่ต้องไปหายาหลายๆอย่างกินหลายตัวมากๆแล้วก็ไปเลือกนู่นบางคนกินยาเป็นกำเพื่อผิวสวยอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์เราไลฟ์สไตล์คนไทยอ่ะชอบอะไรง่ายๆแต่มีประโยชน์จริงๆเราก็เลยทำเป็นผงกรอกปาก SEWA ULTRA MELAS SHOT ก็คือทุกอย่างรวมวิตามินที่แบบดีที่สุดทั่วโลกมารวมกันในช็อตเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคุณไม่ต้องทานยาเยอะอีกต่อไปก็คือทานช็อตนี้ช็อตเดียวก็ลดฝ้าท้าแดดผิว glow
ก็คือซองเดียวอยู่
ซองเดียวอยู่
ซองเดียว
แล้วก็หลายๆคนเขาก็จะถามว่าทำไมต้องเป็นผงกรอกปาก
สวย
เพราะในงานวิจัยตอนนี้ทำออกมาแล้วว่าผงกรอกปากเนี่ยจะดูดซึมสารสกัดได้ดีที่สุด โดยที่มันจะไม่ไปโดนพวกกรด
อืม
แล้วก็น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ฉะนั้นมันเลยต้องเป็นผงกรอกปาก แล้วผงของเราอ่ะ เราถูกแบบว่าพัฒนากับทั้งทั้งทีมเภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ นักโภชนากรเกือบ หกสิบ ชีวิตเพื่อให้ผงอันเนี้ยเป็นผงช็อตนึงเนี่ยสามารถพกไปได้ทุกที่
ใช่
คือไม่ใช่แค่กรอกปากอย่างเดียวแล้วอร่อย เราสามารถเอาไปใส่ขนม ใส่กาแฟ ใส่อาหาร รสชาติมันจะ mix กันได้แบบไม่เหือนเลย แล้วมันหนิงว่ามันก็เป็นกิมมิคหนึ่งที่ที่มันทันสมัยด้วย
ใช่สิ่งสำคัญคือเราก็เลือกโรงงานด้วย มาตรฐานของ SEWA ก็คือทานแล้วปลอดภัยได้มาตรฐานจริงๆแล้วก็เห็นผลค่ะอันนี้คือโจทย์ของเราแล้วเราก็เลือกทุกอย่างได้ลงตัว
ต้องทา ก็คือทั้งกินทั้งทา
ทั้งกินทั้งทาวันนี้ผู้หญิง ต้องสวยต้อง strong แล้วเราจะหาเงินได้
ต้องสวยขึ้นทุกวัน
แล้วต้องสวยขึ้นทุกวันให้ผู้ชายเดินชน
ใช่ บำรุงทุกวันแล้วก็เติมช็อตทุกวันให้ผู้ชายเดินชนเลยเหรอ
ใช่ป่ะ ใช่ไหมแต่นี่
ชนแล้วอย่าหนีนะ
ชนไม่เอา
เออ เอ๊ะ
ไม่เอาแล้วเข็ดเข็ดไม่เอา
จริงๆเราตั้งเป้ากับตัวนี้ยังไงบ้าง
โอ
กี่ร้อย
้
อยากอยากเติมศูนย์ไปข้างหลังของตัวนี้เลยอะ
โอ้โห
คือจริงๆเราก็ตั้งใจมากเพราะว่าเราเห็นว่าไลฟ์สไตล์คนไทยตอนนี้เน้นสุขภาพมากขึ้นอยากดูแลตัวเองจากภายในมากขึ้นแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบน่าเชื่อถือได้ทานแล้วปลอดภัยจริงๆอันนี้ที่เราเน้นมากแต่ว่าต้องเห็นผลด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนไทยทั่วประเทศ
ใช่ ค่ะ
ฝากเลยค่ะ คุณหญิงมาฝาก
ฝาก
ก็หนิงฝาก SEWA ULTRA MELAS SHOT ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง product ที่ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ มั่นใจว่าจะได้รับผลตอบรับอย่างดี เพราะว่าใน สอง ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานเนี่ย เราก็พยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ SEWA แอมพูโสมดำก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นเป็นใบเบิกทางว่าทุกคนใช้แล้ว happy แล้วถ้าที่ถ้ามันจะเพิ่มความ happy กว่านี้ ความสวยความเป๊ะความปังความเห็นผลกว่านี้ ลองลองอีกลองช็อตสักหน่อย แล้วเราจะรู้เลยว่าจริงๆอ่ะความสวยอ่ะมันสามารถหาได้ด้วยตัวเราเอง หาของดีๆมาใช้ หาของดีๆมาทาน แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีด้วย
จำไว้นะคะ SEWA ULTRA MELAS SHOTS
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ